ไปแล้วมาแล้ว ไปแล้วครับโดน โดนนี่ มาอีกหนึ่งตัวครับ ปลาขยง ปลาขยงลุมซ้อมโอ้ไปแล้ว โดน จวดเอ้านั่นไง ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC รวมถึงนานานักตกปลาทุกๆท่านนะครับ วันนี้เวลา ตอนนี้6 โมง 6 โมงจะ 50แล้วครับผม มาเข้าหมายตกปลากันครับวันนี้มาตอนเช้านะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็น ชิงหลิวนะครับระยะ 4.5 นะครับ 2,000 เหยื่อก็ ที่ใช้ปกติเลยครับลำผสมไฮเกรดแล้วก็ผสมขนมปังนะครับ เหลี่ยมปังนิดหน่อยครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผลงาน ก็ฝนเริ่ม โปรยปลายลงมาแล้วนะครับที่บ้านตะปอง หลังจากไม่มีฝนมานานเนิ่น เช้านี้ก็อากาศครึ้มๆนะครับ ครับเมื่อวานตอนบ่ายนี่ ตก แรงอยู่พอสมควรครับ ก็มานั่งไม้นี่ครับ ใกล้ๆเครื่องสูบน้ำ แต่เขาปิดไปหลายวันละ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า ผลงานจะเป็นยังไง ไปครับผมไม้แรกลงเลยครับ ไป ชุบน้ำลึกพอ ควรนะครับตรงนี้ โอ้เห็นปลายทุนนิดเดียว ก็มาโยกทุนแล้วครับ น้ำมัน มีข้างล่างมีพวก ตอไม้มีอะไรนะครับบางทีก็ลงไม่ถึงพื้น มีกิ่งพวกไม้ยาลาบครับ บางทีก็ ระดับน้ำ ไม่เท่ากันนะครับเป็นหลุมๆเป็นอะไรเงี้ย ไปแล้วมาแล้วครับตัวแรกนี่ตะเพียนครับ ตัวแรกมาแล้วมันมาแล้วครับผม โอเคเก็บครับตัวแรกแหกมัน ไปแล้วครับโดน นี่ อีกหนึ่งแต้มเฮ้ยปลาขยง <laughs> แต้มสองเป็นปลาขยงครับ กำลังเปลี่ยนเหยื่ออีกอันนึงพอดี เก็บครับผมออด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  ข้างล่างมันก็มีพวกรากผักตบอะไรเน่าด้วยนะครับผม ซ้ายมือมาตอกไปสองที โดนนี่ไง นี่ไงโอ้โหปลาแยงตัวใหญ่ ปลาแยงตัวใหญ่ โอ้โห โอ้แอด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  โอ้ยจับต้องระวังนะครับหนูๆน้องๆที่รับชมอยู่ ปลาขยงเงียงมันคมมากครับผม เก็บ ติดปากนิดเดียว ติดปลายปากนิดเดียวนี่ ไปลงไปอีกหนึ่งคู่ครับผม ตะปองมีเวลาไม่เยอะนะครับตอนเช้า ต้องกลับไปทำงานที่บ้านอีก2 โมงนิดๆนี่ก็ต้องกลับแล้วครับ ไม่ทันครับ ตอนนี้ก็7:30แล้ว ปลาก็เพิ่งจะได้อยู่3ตัวนะครับครึ่งชั่วโมงผ่านไปไวมันโกหกอ้อขวามือครับผม ขวามือมีอาการ โอ้โห ไม่โดนครับ โดนนี่ปลาอะไรปลาขยงอีกแล้ว <laughs> โอ้ยวันนี้ปลาขยงเข้ารัวๆเลย <laughs> จวดไปเลย โอเคเก็บครับผม มันกินลงไปขยิกขยิกเลย <laughs> กินลงไปขยิกขยิกแล้ว
ปลานิลก็ว่าเขามีแล้วนี่แต่มันน้อยตัวมั้งที่เนาะ
ยังไม่เจอเลยยังไม่เจอหน้าปลานิลเลย
แล้ว
ตะเพียนนี่แหละ
น้ำนี่เป็นพวกยี่สกเนาะเห็นมีดีดน้ำเปี้ยๆ
โอ้เห็นอยู่ ยี่สกมี แต่ว่าเอาไม่ได้อะ
ยี่สกสวายเนาะมีเนาะสวายก็มีแล้วว่านะ
สวายน่าจะลองอยากตกดูมั้ง เขาว่า
สวายอย่างเงี้ยเหยื่ออะไรล่ะ
เขาว่ากล้วยไง มาอีกหนึ่งตัวครับ ปลาขยงปลาขยงลุมซ้อมโอ้เอาไปแล้ว โดนจวดเอ้านั่นไง เฮ้ยล่วงไปแล้วเย้ย ปีกาตะครุบ <laughs> มาอีกหนึ่งตัวปลาขยง โอ้ ปลาขยงเข้ารัวๆไว้เรา ตัวที่สองเอาเก็บ สองไม้สองมือเลยวะ นี่น้องๆแถวนี้แวะมาทักทายนะครับผม แต่ตอนนี้หมายตะปองโดนถล่มไปด้วย ปลาขยงครับผม <laughs> เข้ารัวๆเลย ปลาขยงกินทีสองคันคู่เลยเมื่อกี้นี่น้องบอกว่าตรง หัวอ่างนู้นนะครับ ไกลๆริบๆนู้น น้ำมันไหลลงครับแล้วเขาไปทอดแห่กุ้งกันเขาได้กุ้งกันเป็นโลโล2 โลเลยเขาว่างั้นนะ น้องมาบอกเมื่อกี้ครับ แต่อ่างนี่ก็ยังไม่เคย ตกกุ้งสักทีนะครับ น่าอยากลองมั่งวางไว้สักอันสองอัน เหยื่อก็มีอยู่ในฟิตอยู่แล้วไง หัวใจไก่นะครับหันยาวๆแบบไส้เดือน ใครที่ยังไม่เคยดูตะปองตกกุ้งก็ย้อน กลับไปดูได้นะครับ คลิปก่อนๆนะ โอ้ยทุ่นหายเลยคุยไปคุยมา ทันได้ดู กี่กับหมอเต็มโมนะครับ ปลาลักกิน <laughs> วัดไม่ทันครับผม มีอะไรก็เล่าสู่กันฟังครับผม ของใต้น้ำนะครับมีอะไรให้น่าค้นหาเยอะแยะมากมาย ขวา โดนโอ้โหโอ้ยตัวใหญ่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตะเพียนใหญ่เฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบาจะหลุดเย้ยว้ายหลุดแล้วตกน้ำไปเลยโอ้ยถึงฝั่งแล้วตกน้ำไปแล้ว โอ้ ติดปากนิดเดียว โอ้ <laughs> ยังเสียดายโอ้ยมาถึงฝั่งแล้วจับไม่ทัน แต่ลิงมันชันครับผม ไม่มีของตักของซ้อนด้วยนะครับแต่ปองก็ ยกเอายกเอาแล้วโอ้โห หนักมือตึ้มเลย ตัวละ2 ขีดครึ่งได้เยอะเมื่อกี้โอ้ย โอ้ ตัวขาวโพงเลย แม่บากยังไม่มาเลยเอาไปครับลุยต่อ เสียงรถแม่บ้านมาแล้ว ใกล้2 โมงแล้วมั้ง เปลี่ยนกะ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วนี่ไงปลาขยงอีกแล้ว โอ้ ปลาขยงไม่พลาดเลย หลุดก็ไม่จับนะครับ แจ๋ว อันนั้นยังเห็นปลายทุ่นนิดเดียวนะครับ เดี๋ยว มีเวลาอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะครับตาปอง แม่บ้านนั่งต่อเอ็งมีมีดมามั้งหมอ จะทำบาร์ไว้เลยวะ วางไม่ถนัดเลย
แวะหาหน่อไม้
อ๋อ นี่น้องมั้ง
ได้ไหม เอาเองนั่งนู่นเนี่ย
<laughs> เอ็งเมื่อกี้ปลาตะเพียนตัวนี้ ถึงนี่แล้ว <laughs> เขามีภาพเป็นหลักฐานนะ <laughs> เขามีภาพเป็นหลักฐาน หลุด ถึงบกแล้ว
นั่งทำไมสี่คนเหรอ
ไอ้น้องเมื่อกี้มันมานั่งบอกนู่นน้ำมันไหลลงมา เขาไปทอดแห่กุ้งกันมั่งดักขายกุ้งมั่งได้อยู่มั้งนะ
นั่นเหรอ
นู่นน่ะปากอ่าวข้างบนนู่นน่ะก็ไม่เคยไปถึงเหมือนกัน
เอาหน่อไม้ไปต้มด้วยเด้อ
เอาไม้ไปต้มด้วย
เข้ากล้องเนาะ
เข้ากล้อง
ฮะ
เข้ากล้องอะไร มาดิ นู่น <laughs> ในบ้านได้หน่อไม้มานะครับ พอได้อยู่
เอาอยู่
โอเค
เนาะ
ต้มกินหวานเจี๊ยบ
จะล้างแล้วก็ต้มเด้อ
โอเคครับ ไปเดี๋ยวดูตกปลาอีกแป๊บนึง เดี๋ยวตะปองก็จะเก็บกลับแล้วนะครับให้แม่บ้านอยู่ มาครับผมเดี๋ยวตะปองย้อน ชุดนี้ลงก็เป็นชุดสุดท้ายละ ต้องกลับไปเตรียมของขายก่อนนะครับผม แต่ตอนเย็นมาซ้ำ ครับตอนนี้ก็2 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวตะปองจะเก็บอุปกรณ์แล้วก็กลับก่อนนะครับผม ให้แม่บ้านอยู่เพิ่งมา เปลี่ยนกะกันครับ เดี๋ยวมาดูผลงานตะปองกันครับผม ดูผลงานกันครับผม ชั่วโมงแป๊บ <laughs> ชั่วโมงนิดหน่อย ได้กี่ตัวด้วย ปลาขยงปลาแยงห้าหกตัว ปลาตะเพียนตัวหนึ่ง ตัวใหญ่หลุดแท้ๆ <laughs> ดูในคลิปด้วยนะครับ <laughs> ตัวนี้ โอ้ เอาขึ้นไม่ได้นะครับผม อ่ะ ก็ถือว่าพอได้หากินนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตาปองกันด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม เดี๋ยวทิ้งแม่บ้านไว้ตรงนี้ก่อนครับ ไปครับผม สวัสดีครับ เสร็จแล้วกลับบ้านก่อน